จะได้ผู้สาวลาวเราความรู้สึกในการเดินทางเป็นจั่งใด
ลำบากนิดนึง
ลำบากนิดนึง <laughs> รถผู้สาวลาวหัวมาซ่อมนำช่างไทยพี่น้องมื้อนี้
ไทยหมอหน่อยตัวนี้
โอ้ผู้นี้มาแต่ไทยบ่นี่
อืม
โอ้
ใจติดนึง
คักแหล้วคันมาแต่ไทยนี่ โอ้ช่างไทยเด้นี่พี่น้องผู้นี้เนาะเสื้อดำนี่ เด้อเอาไปนี่เด้อ เป็นหยังใช้กระบิวบ่
แม่น ใส่สีส้มกับพี่ไหม
น้ำมันรถบ่ มาพ้อช่างไทยเด้พี่น้องเอ้ย ชื่อจั่งใดนี่
บุญมี
บุญมี ช่างบุญมีพี่น้อง
เออ สาวบุญมี
เพิ่นมาแต่ไทยโดนแล้วบ่มาอยู่นี่
เออโดนแน่
โอ้
ตอบเลยเต้หมอนี่
ตอบผู้สาว เอฟ ซี ได้ติเทื่อผู้สาวไทยเบิ่งนี่
ก็ได้เป็นอันนั้น เอฟ ซี หมอได้
เออผู้สาวไทยเบิ่งหลายเดะนี่ ไปแปลงรถนี่บ่อยู่ไทยหรือว่าไปเฮ็ดงานหยัง
ไป
โอ้ เงินเดือนดีเดะเนาะอยู่ไทยเนาะ
ดูถูกเอาเข้ามารู้เอ้ย ไปใช้ไปถาดโพนหมอ
แม่นสิไปธาตุโพน
มาแต่ไส
พู้นมาแต่เมืองคงแถวนาด่านพู้นนะแถวบ้านนาด่าน
เจ้าอยู่แถวนาดานบ่
แม่น
โอ้มาตามนี่สิได้
ร้านซ่อมมอเตอร์ไซค์คะแนแต่มีร้านช่างแถวนี้เนาะ ขายมาเอาซะบดไกลคะแนหัวไกลๆนะแถว แปลงรถนำช่างไทยพี่น้องเอ้ยมื้อนี้
เอ๊ะ
มั่นใจโลดเด้อคันแปลงนำช่างไทยนี่
จังเวียด
จ้างเวียดเด็ด
เวียดผสมไทย
ที่เวียดเนาะ พ่อเวียดแม่ลาว
ช่างบุญมี ยังโสดอยู่บ่หรือว่ามีแฟนแล้ว
โสด
โสดเด้อเนาะยังโสดอยู่พี่น้องเอ้ยสำหรับ เอฟ ซี ชาวไทยเนาะที่ว่า บ่มีแฟนเนาะเพิ่นบ่ทันได้มีแฟนเด้อนี่
อืม
เพิ่นยังโสดอยู่ ช่างไทยคนนี้
สนใจก็ ผ่านหมอนี่มาได้โลด
เออ สนใจก็ทักมาได้
เออ
มีเบอร์มีหยังอยู่บ่ฝากเบอร์ไว้
บ่
บ่มีบ่
เฟซหมอจะ
เฟซ
มีเฟซ
ซื้อจะได้เฟซหมอ
ชื่อเฟซจั่งใดเดี๋ยวสิขึ้นเฟซให้
เสี่ยบุญช่วยสอง
เสี่ยบุญสายหยังเกาะ
เสี่ยบุญช่วยสอง
เสี่ยบุญสวยสอง
แม่น
โอ้ ภาษาไทยบ่
ภาษาลาว
ภาษาลาวบ่ เสี่ยบุญสายทอง รถทัวร์จ้ะพี่น้องเอ้ยกำลังมาฮอดบ้านอิหยังนี่โอ้ กายนาปงมาจักหน่อยนะ ตอนนี้ช่างเพิ่นกำลัง สิใส่ใส่รถให้เนาะ เดี๋ยวถ้าติดตามเบิ่งการเดินทางนำกันนี่พี่น้องว่า จะไกลส่ำใดเนาะ จากเมืองคงไปหาธาตุโพน ที่ตั้งบ่
สายลอง
อืม
สายหล่อลอง
จะได้ผู้สาวลาวเราความรู้สึกในการเดินทางเป็นจั่งใด
ลำบากนิดนึง
ลำบากนิดหนึ่ง <laughs> รถผู้สาวลาวรั่วมาซ่อมนำช่างไทยพี่น้องมื้อนี้
ฝากสาวๆติดตามตีเนาะ น้อยแต่จิ้วได้
<laughs> ช่างบุญมีเด้อคักอีหลีเนาะมาแต่ไทย แล้วพี่น้องตอนนี้ก็เดินทางมาฮอดร้านเฝอแล้วเนาะ พาสาวลาวมากินเฝอ หลังจากเดินทางมาไกล เป็นจั่งใดความรู้สึกในการเดินทาง ฮะ
ม่วนอยู่
ม่วนอยู่ ม่วนหลายเพิ่นว่าเนาะ ถ้าเว้าเป็นภาษาไทยก็ สนุกมากพี่น้อง นี่ก็เป็นป้ายเมนูพี่น้องราคาอาหารเนาะ ตำปูม้าสี่สิบพันกีบ รอท่าจักหน่อย แม่ค้าเพิ่นยังเฮ็ดกิน เด้พี่น้องเผลอได้เลยเนาะ เดี๋ยวสิให้สาวลาวปรุงให้กินพี่น้องมื้อนี้ ให้เจ้าปรุงก็ได้ โอ้ ของปรุงเพิ่นก็มีแต่สินค้าไทยเด้อนี่พี่น้อง กะปิตราเรือใบ แล้วก็น้ำปลาเนาะ น้ำส้มสายชูแท้ ชูเทียม ห้าเปอร์เซ็นต์ น้ำส้มปรุงปลา น้ำตาล อ่ะ เดี๋ยวให้สาวลาวปรุงมื้อนี้พี่น้อง หลังจากแปลงรถนำช่างไทยเนาะพี่น้องก็สิมากินเฝอบัดนี้ แต่ว่าตัวนี้เป็นสินค้าลาว ปรุงให้อ้ายแซ่บแซ่บเด้อ อีหล่าเด้อ เอาเผ็ดก็ได้ เฝอลาวพี่น้อง หรือว่าพูดเป็นภาษาไทยก็ก๋วยเตี๋ยวนั่นเองเนาะ ยับยับไปไปอีกก็ได้หน่อยหนึ่ง ย้านมันตก เอ้ย ตอนนี้ก็มาแวะกินเฝอเนาะพี่น้อง หลังจากเดินทางมาไกลเนาะ เดี๋ยวเราไปติดตามการเดินทางกันอีกพี่น้องว่าจะไกลส่ำใดเนาะ จากตัวเมืองเมืองคงเข้ามา นครเพ็งบ่
หือ ธาตุโพน
เมืองเพ็ง ธาตุโพน โอเคเลย เนาะพี่น้องนี่ก็ค่ำแล้วเนาะบ่าวเอิกเดินทางมาก็ใช้เวลาไกลเติบประมาณร้อยหลักพู้นแหละพี่น้องเนาะมาจากสาละวันพู้นเนาะแขวงสาละวันจนมาฮอดเมืองอันนี้พี่น้องเมืองหยังเกาะเมืองจำพรพี่น้องก็สำหรับคลิปนี้ก็สิบ่มีหยังหลายเด้อพี่น้องเนาะก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเนาะเดี๋ยวมื้ออื่นบ่าวเอิกสิไปว่าสิไปธาตุโพนเนาะพี่น้องแล้วก็สิไปรีวิวเส้นทางว่ามีรถหลายหรือบ่เนาะครับพี่น้องถนนประเทศลาวเนาะมีรถหลายหรือบ่คือถนนประเทศไทยเนาะก็ฝากติดตามพี่น้องเนาะฝากติดตามการเดินทางสำหรับ อี พี นี้ก็สิมีเพียงส่ำนี้เด้อพี่น้องเนาะสำหรับมื้อนี้เนาะบ่าวเอิกก็สิขอตัวลาไปก่อนเด้อบัดนี้หานอนก่อนบัดนี้พี่น้องเอ้ยค่ำแล้วเนาะขอกล่าวคำว่าสบายดีบ๊ายบาย